โอ้ย
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ ถ่ายวิดีโอให้หน่อยใครก็ได้ ถ่ายวิดีโอให้หน่อย ถ่ายให้หน่อย เก็บได้เต็มหรือเก็บ
ครูว่าครูไม่ต้องเม้นอะไรแล้วแหละเพราะหนูว่าเก็บตลอด
ก็แบบเขาโกงอะขึ้นไปก็เลยทำ
เพลงอะไรครับ
เอาเหมือนเดิมโอเคป่ะเอาเต็ม
ครับ
เพลงอะไรนะ
อะไรสีดำครับ
โอเค
เต็มต้นฉบับนะ เฮ้ยปวดท้อง ฮะไม่ นะ
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ลมใจฉันมีความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงของดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ยอมที่ฉันในความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
มีเสียงเย็นกระจาย
นั่งลงเดี๋ยวกัน โอ้ยบอสต้องอ้าปากบอสต้องอ้าปากนะไม่อ้าปากอีกแล้วอ่ะ
และสีดำ
มันเป็นอะไรที่ยอมอีกแล้วกลายเป็นบอสอีกแล้วไม่เป็นบอสแล้วอ่ะ โอเคดูดี
มันมีตรงไหนที่ต้องแก้บ้าง
ตอน หน้าบอสตอนแรกเธอคิดอะไรอยู่
คือว่าจะมาใน feel แบบว่าผู้ชายเครียดอะไม่มั่นใจอะครับ
อือฮึ
คือเพลงเนี้ยมัน
ไม่ใช่
ประมาณว่าที่เกฟคิดคือเกฟเป็นคนให้กำลังใจ
เกฟเป็นคนให้กำลังใจ
ให้กำลังใจอือฮะอ่าฮะ
แล้วแบบเหมือนกับว่า
ใช่ใช่อันนั้นน่ะเห็น แต่เธอมา feel ไหนเป็นผู้ชายเยี่ยม
เป็น feel แบบ เครียดอะไรก็ไม่รู้มาแบบเป็นคนแบบ
เออ เครียดหรือเครียด
เครียดไม่ใช่เครียดไม่ใช่เครียดครับแบบคนแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบเขาจะชมอะไรมาแบบ
อ๋อ อ่า อ่า
มันจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าโอเค โอเคเครียดแบบไม่มีความมั่นใจตอนนี้หน้าบอสแบบ เหมือนจะมาตบอย่างเงี้ย หน้าแบบหน้าเธอแบบ เหมือนแบบโมโหอะไรสักอย่างอะแต่ มันคนที่มันแบบ ไม่มีกำลังใจมันหน้าเขาจะกลัวตอนนี้ เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เลย แต่ไม่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี่มี moment หนึ่งที่แบบเหมือน confuse อะสับสน นั่นแหละตอนแรกบอสมาอย่างเงี้ย คิ้วขมวดแบบเฮ้ยตีกันเหรอว่ายังไงอย่าตีกันนะอย่าแต่ว่านิ่ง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 แล้ว ตอนสุดท้ายมีมองหน้ากันบ้าง ตอนสุดทะเลสีดำที่เธอร้องให้คนดูว่าครูว่าถ้ามองกันน่ะแล้วนิ่งๆอ่ะมันจะ แล้วก็หน้าแบบบรรลุแล้วอ่ะเธอหน้าบรรลุแล้วน้องเขาว่าอันนั้นอ่ะมันจะดีกว่าที่เธอร้องออกไปให้คนดูเพราะเนี้ยเธอร้องออกไปให้คนดูเกรซพยายามที่จะมองหน้าเธอเธอก็ไม่สนใจน้องเขาเลย
มันผิดคิวครับ
อ๋อ
ตอนนั้นแบบมันต้องส่งให้คนดูทั้งท่อน
มา ก็ส่งให้คนดูส่งหากันไม่ได้
อ้าวทะเลาะกันละอาจจะตีกันใช่ไหมเอายังไงจะตีกันแต่อันแรก ไปทำหน้าใหม่ว่าตอนนั้นหน้าเธอเครียดไปนิดนึง เธอต้องแบบเหมือนหลงอะผู้ชายหลงแบบ สับสนอะเหมือนบอสตอนแรกๆอะบอสเข้าบ้านafแรกๆอะไรอย่างนั้นน่ะสับสนอย่างนั้นน่ะ แล้วหนูดีละโอเคน่ารักละโอเคแต่เอาblocking สุดท้ายจะส่งให้คนดูก็จะส่งให้คนดูทั้งคู่จะเล่นด้วยกันก็เล่นด้วยกันทั้งคู่เอาให้ชัดเจน
ครับ
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่เล่นกับคนดูไอ้นี่มาเล่นอย่างนี้งงคืองง
เอาให้เล่นกับคนดู
เอายังไงก็คุยกันเองคุยกันเองนะ
คนละด้าน เงี้ย คนละด้าน
เราไม่ดีคืนนี้จ้ะ thank you สวัสดี
ครับครับ
ครับผม
อะไร
ต่อยทีนึง